ที่จังหวัดภูเก็ตพบวาฬเพชฌฆาตมาเกยตื้นในป่าชายเลนที่อ่าวกุ้งป่าคลอกอำเภอถลาง 6 ตัวทีเดียวนะคะ เจ้าหน้าที่ต้องเข้าไปให้การช่วยเหลือพยายามที่จะผลักดันลงสู่ทะเลค่ะ
มาเจอโลมาบาดเจ็บอีกหลงฝูงเข้ามา
ครับ
เจ็บไหมลูก
โอ้ยเจ็บมาก
โอ้เจ็บมากๆเลยลูก
เดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วยลูกเดี๋ยวช่วย
เดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วยรอแป๊บลูกเดี๋ยวแป๊บเดี๋ยวแป๊บเดี๋ยวเดี๋ยวช่วย
ครับ
เดี๋ยวช่วยนะ
เดี๋ยวช่วยลูกเดี๋ยวช่วยห้างตกเลยนี่
โอ้ย
เข้ามาป่านไหนวะ
เดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วยช่วยลูก
ครับ
โอ้ยน่าสงสารมากครับเลือดเต็มเลย
อะไรมานี่
ความช่วยเหลือ
ห้างตกเลยตอนนี้ห้างตกเลย
เออตอนนี้ย่างตอกเลย
ทางกลุ่มอนุรักษ์ป่าชายเลนชุมชนและชาวประมงบ้านอ่าวกุ้งอำเภอถลางจังหวัดภูเก็ตไปช่วยเหลือวาฬเพชฌฆาตเล็ก2ตัวได้รับบาดเจ็บมีบาดแผลสดตามลำตัวและมีสภาพอ่อนแรงนะคะพยายามว่ายน้ำเข้ามาหาเรือของกลุ่มนักอนุรักษ์ที่นำเรือออกไปช่วยหลังจากที่พบว่าไปติดอยู่บริเวณอ่าวกุ้งป่าคลอกซึ่งกลุ่มนักอนุรักษ์ก็บอกว่าในช่วงเช้าที่ผ่านมาพบวาฬเพชฌฆาตเล็กฝูงนี้6ตัวเข้ามาเกยตื้นติดดินโคลน
เข้ามาไปทางกระปิดบูนะ
ติดรากไงรากกลาง
ในป่าชายเลน และจำนวนนี้ก็มีอาการคล้ายกับได้รับบาดเจ็บ2ตัว ชาวประมงก็พยายามที่จะช่วยพาออกสู่น้ำลึกแต่ก็ช่วยไม่ได้เพราะว่าตอนนั้นเป็นช่วงน้ำลงก็ต้องรอให้น้ำขึ้น มีวาฬที่เกยตื้นไปติดรากของโกงกางแล้วตายไป1ตัวด้วยค่ะเมื่อน้ำทะเลขึ้นก็เลยต้องช่วยกันช่วยเหลือวาฬอีก5ตัวออกสู่ทะเลลึก แต่วาฬเหล่านี้ก็ว่ายกลับเข้ามาในอ่าวกุ้งอีกครั้ง เจ้าหน้าที่ศูนย์ช่วยชีวิตสัตว์ทะเลหายากสิรีธานที่ลงไปช่วยเหลือก็บอกว่าวาฬเพชฌฆาตเล็กทั้ง5ตัวสภาพแข็งแรงว่ายน้ำเองได้3ตัวอีก2ตัวมีสภาพอ่อนแรงและได้รับบาดเจ็บที่มีบาดแผลพบเห็นได้ภายนอกเจ้าหน้าที่ก็มีการรักษาอาการอ่อนแรงแล้วก็บาดแผลก็มีการต้อนวาฬไปยังบริเวณร่องน้ำลึกที่เกาะยาวและจะเฝ้าติดตามอาการอย่างต่อเนื่องอีก 1-2 วัน ข้อมูลของกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งระบุว่าพบวาฬเพชฌฆาตครั้งนี้เป็นครั้งที่4ก่อนหน้านี้พบที่ฝั่งอ่าวไทย1ครั้งและฝั่งอันดามันอีก2ครั้งค่ะ